หาผักติ้ว ไปถามบักเหย้าก่อน บอกอีตาถามบักเหย้าอยู่ผักติ้วอยู่ไส ซื้อมาให้จัก 50 บาท เดี๋ยวไปแกง
ครับ ต้มอึ่งนะครับเด้อ ต้มอึ่งครับ เออ พี่น้องกินข้าวนำกัน ต้มอึ่งครับ
มันต้องแบบ
ฝนตกเมื่อวานนี่ครับ
ตรงเช้า
ก็มีแกงส้มปลาทูนำ ก็มีแจ่ว
บ้านเฮามีบ่
ลาบงัวครับ ลาบงัว ลาบงัวเฮ็ดเองครับ
บ่ ต้นผักติ้วเฮือนไผมี
กินต้มอึ่งนำกันนะครับเด้อ เช้านี้ครับ
เอาบักม่วงมาฝานไว้
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวครับ ต้มอึ่งนี่ครับ ลาบงัว แกงส้ม
ข้าวกับลาบ กับแกงปลาทู
ต้มอึ่งครับ มากินนำกันนะครับเด้อ ต้มอึ่งครับ แซ่บๆ พี่น้อง อาหารเช้ามื้อนี้ต้มอึ่ง เป็นได้ลาบแซ่บบ่ ตาอยู่ มันเป่าหม้อบ่คือมันเข้าเฮือนบ่โคบ่ได้เขาหรอก หม้ออยู่ข้างล่าง
แก่ไปอีก
ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนนะครับเด้อ ครับ อาหารเช้าครับ แซ่บๆ พี่น้องมาเด้อกินนำกัน นี่ก็ลาบงัวครับลาบงัวขัวไก่ แกงส้ม ดอกผักกาดใส่ปลาทู นี่ครับอึ่งเห็นบ่พี่น้องอึ่งไข่เลยครับ ถ้าฝนตกบ้านเฮามันก็สิมีอึ่งนะครับเด้อ มีอึ่งให้กินครับ แพงเลยครับกิโลหนึ่ง300กว่าพุ่นได้อึ่ง ซุมื้อนี้อึ่งมันแพงครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับเด้อ กินข้าวเช้าต้มอึ่งลาบงัวขัวไก่ครับแกงส้ม มีผักเฮาก็มีถั่วมีหอมมีแตงมีบักเขือครับ ตอนนี้ก็เริ่มแดดหน่อยหนึ่งเมื่อวานนี่ก็พายุเข้าแถวภาคกลางภาคอีสานเป็นบางส่วน
ไทยมันก็ขายแต่เมื่อวานมันยังทั่วมาตลาดเลย
ก็ แถวสุพรรณนี่ก็บ้านพังไป300หลังคาครับพายุเข้าพี่น้อง
ไม่ใช่ ขายบักม่วง
คลิปนี้ก็ขอเก็บครับบรรยากาศไว้ได้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ
มันโล 25 มัน 20โล 35
พ้อกันคลิปหน้าครับ